ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปวันนี้มึงร้องไปกี่เพลง
โอ้ยมันง่วงนอน
ไปวันนี้มึงร้องไปกี่เพลง
ฉัน เพลงครึ่งมั้ง ประมาณนั้นแหละ ฮะ เตรียมเรื่องเพลง
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ทุกๆคนนะครับในงานวันนี้แล้วก็
โอ้โห
คุณแม่อยู่ทางบ้านด้วย
ไม่ วันนี้มัน
ไม่เหนื่อยเลยวันนี้ไม่เหนื่อยแปลกมาก
วัน ไม่ ผมกำลังจะบอกว่า วันนี้อาจจะเป็นวันแม่ก็จริงแต่หน้าเวที
ครับ
เขาก็ยังไม่ใช่แม่เขาคือพี่ๆที่คอยสนับสนุนเราเสมอ
ก็เรารักเขาเหมือนแม่ไง
อ๋อเรารักเขาเหมือนแม่
รักเขาเหมือนแม่แล้วอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
แม่ลูกอยากกินนม
เฮ้ย อยากกินนมใครดีครับ
ขอบคุณครับวันนี้มันอาจจะไม่ได้สนุก ไม่ได้สนุกแบบเหมือนทุกๆวันแต่วันนี้มันแปลกดีนะ มันแปลกดี มัน สบาย
แต่ตามจริงมันไม่ได้แปลกหรอกครับ แค่ มันทำให้แปลกเฉยๆครับ
มันดีดิ
ดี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  มันดูเหมือนว่า
ขึ้นมาทั้งพี่
อยากนั่งกินมะม่วงอยากทำอะไรก็ได้อยากเดินไปตรงไหนก็ได้ดีมาก ลำดับต่อไป ทำอะไรต่อครับเสียแปง ฮะ
ก็เป็นช่วงท้ายๆก็ขออนุญาตให้น้องนั่งตรงนี้ง่ายๆวันนี้ข้างบนนะครับเชิญลงมารวมข้างล่างแล้วก็ถ่ายรูปรูปหนึ่งแล้วก็แถวหน้าก็มอบออกทีละแถวแล้วก็ออกนะครับเชิญลงมาเลยครับลงมาแล้วก็ขออยู่ด้านหลังจะ โซนนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปรูปหนึ่งแล้วก็แถวหน้าออกทีละแถว มอบให้นะฮะ
เอาไปถ่ายอัพเป็นนะถ่ายอัพเป็นนะ
ยังดีที่ได้ร้องพลังวิเศษ
ใช่อยู่
พูดกับพี่ก่อนรอ
รอครับเดี๋ยวขอเชิญพี่ๆชั้นสองกระโดดลงมาได้เลยครับ เอายังเดินอ้อมมาเดินอ้อมลงมา เดี๋ยวเรา อะไรนะครับแม่ รับแม่หน่อย รับแม่แม่กระโดดมาปุ๊บปลายแบนปั๊บเลย
ให้สิรับกะรับเด้อ
ลูกเธอโดนรับ
โอ้โทษขอโทษมันควรสิกลับไปนอนแล้วล่ะ พอทันแล้วมันพอทันแล้ว มาเลยค่ะลูกมาเร็วลูกมา เร็ว
เอิญคือจังว่ากินห้ามนี่ มาเร็ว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 
เกื้อบังเลยเลยนี่ มาเร็วๆลูกๆเร็ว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  ยืมอะไร
Percussion ไม่ได้ตีเลยนะ วันนี้ percussion ไม่ได้ตีเลย
มึงอย่าไปว่าเขา
อ๋อสำหรับใคร
เขาจะบอกกลับมาหลักกระสูลองเพลงหยังกูจะตีหยังกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญเชิญเชิญเลย
แม่เอ๊ะแม่ไม่ได้ลองหอดแม่ห่างให้เขาฟังไป ไป
แม่
ไม่ได้ลองหอดแม่ห่างเขาฟัง
โอ้ ได้เจอหน้าทุกคนก็โอเคแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นใครเลย เอ้า เด็กหน่อยก็มาอดหลับอดนอนวะเนี่ย ก็เลยสิเป็นภาพจำไปตลอดเลย ขอบคุณครับ
เป็นจังใดละบัดนี้ เป็นจังใดละบัดนี้ สาวผู้ดีนี้เจ้าแจนแว่นนกแจนแว่นน้องผสมน้ำพื้น ขึ้นคำเขาโอกะบ่ลงกระบาดเปิดเขาเราเก๋ลองต่อหรอปะบ่พ่อเก็บกดวะไอ้เอาไทยใส่นี่บ่ไปขึ้นมาไป
เดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่รู้ว่าจะไปกัน
โอ้กันหน้าหมู่บ้านเหรอ โอเค ครบหรือยังครบหรือยังคณะลูกทัวร์เชิญเลยครับคณะลูกทัวร์เชิญเชิญเชิญนั่งเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยโอเคมาเสียแป้งมาโอเค One, two, three ทำไงเอาเฮเอาเฮพร้อมกันหนึ่งสองสามเอาตื่นตื่นตื่นเถิดชาวไทย
บอกตัวเองไง
เอ้ยไปหัวที่สุดนะกูนี่เอา
นั่งตรงนี้เลยนกนั่งเลยนะไม่ต้องพักนั่งเลยหันหน้าไปครับ
มีความ
ครับ
ฝันดี
รักนะนอนหลับฝันดีวันนี้มีความสุขมากคุณเก่งมาก
ขออนุญาตนะครับไป ที่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไปขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับไปขออนุญาตแล้วไปลุงมา
ขอบคุณมากครับผม
หน้าจอบอกว่ารักนะ
รักเช่นกันครับ
ฝันดี
ขอบคุณทุกคนครับฝันดีเช่นกันครับ
มีความสุข วันนี้สนุกมาก
สนุก
วันนี้สนุกมาก
คนอื่นเขาสนุกกับเราด้วยเหรอ
วันนี้สนุกมาก
ขอบคุณครับวันนี้คิดว่าทุกคนคงจะสนุกแหละมันเป็นอีกแบบนึง นั่งคุยกันนั่ง แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มันเป็นวันแม่ด้วยขอให้
เบื่องัวแมว
ทุกคนมีความสุขในวันแม่นี้นะครับแล้วก็ขอให้ถ้ามีเวลากลับไปหาแม่ทุกคนหน่อยนะครับรักทุกคนนะครับ
โอเค
โอ้ คราวนี้เละตุ้มเป๊ะในตัวเลยนะอะ ซื้อต่อแล้วกันครับ
อันนี้ยังนี่ตรงบ่
ได้ขอบคุณครับ อ๋อพี่แหม่มระเบิด
ไปไป
พี่ปายครับ
พูดพี่
หน้าจอบอกว่ารักนะ
รักเหมือนกันนะครับ
มีความสุข เมื่อวันนี้สนุกมาก
มีความสุขด้วยวันนี้สนุกมาก ก็คือ เขา บอกให้พี่พูดมาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากเลยวันนี้มีความสุขมากก็วันนี้เป็นวันแม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้แม่คุณแม่ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่กับปายไปนานๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยขอให้ happy happy นะครับขอบคุณครับฝันดี
ฝันดีครับ
เป็นไปได้ไหม
แม่อยู่บ้านไหม
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปส่งน้องๆกันนะครับแม่นไงผมฝากบอก ฝากทุกคน ฝากคอมเมนต์ทุกคนบอกกับน้องๆแล้วนะครับ น้องน่ารักมากนะฮะก็บอกให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย นะครับก็นุกก็ดีใจที่หน้าจอชอบนะฮะ นุกก็ดีใจที่ทุกคนชอบเนาะวันนี้สนุกจริงๆยอมรับสนุกจริงๆเดี๋ยวเราไปส่งน้องๆกันนะครับ แล้วก็จะปิดไลฟ์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านด้วยที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
เดาหลายไปถึงว่า นี่แหมว่าสั่นนี่แหมนี่แหมว่าสั่น
ดีงามแอดน่ารักขอบคุณมากนะครับอะไรที่เป็นความสุขของหน้าจอบอก นี่
เรื่องของเนี่ยของ ไอ้ที่เอาประมาณนี้
ชิวๆมากเห็นไหมเวลานี้คือน้องชิวๆมาก นะครับ ความสุข ของเราคือความสุขของนุกปายค่ะแอดได้ครับ แอดนั่งงานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะคะครับผม เดินทางปลอดภัยทุกคน take care นะครับแอดครับผมได้ครับ งานวันที่13ที่ไหนคะที่ตลาดนกฮูกอยู่แถวนนท์นะครับอยู่แถวใกล้ๆหลังเซ็นทรัล รัตนาธิเบศรนะครับไปได้นะครับใครที่อยู่ฝั่งนนท์เนี่ยสบายเลยนะครับ ขอบคุณทีมไลฟ์ร้อยล้านมากๆนะคะขอบคุณมากนะครับ วันนี้ภาพสวยในช่วงคอนเสิร์ตนะครับเพราะว่า ช่วงละครเนี่ยแสงไฟมันอาจจะเปลี่ยนนิดนึงเพราะว่าละครเวทีวันนี้ใช้แสงไฟเยอะมากทั้งสีขาวสีเหลืองหลายๆสีมันอาจจะมีบางจังหวะที่แบบอาจจะสีเป็นเพี้ยนนิดนึงแต่พอช่วงคอนน้องมาร้อง ด้านหน้านะครับแล้วไฟไม่ได้เปลี่ยนสีเยอะเขาเรียกว่าไฟเคลียร์ไม่ได้เปลี่ยนสีเยอะเราก็เลยสามารถที่จะปรับสีแล้วก็ปรับอะไรได้ตรงเนอะจะเห็นว่าภาพ จะสดใสมากนะครับ แอดกับน้องตองน่ารักเดินทางปลอดภัยนะคะครับผมเดี๋ยวเจอกันวันที่13นะครับฝากงานวันที่13ไว้ด้วยนะครับ เราไปไลฟ์กันเหมือนเดิมนะเราอยู่กันยาวๆอีกหลายๆคอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ คุณตะวันบอกขอบคุณนะคะแอดทีมงานเดินทางปลอดภัยนะคะครับผม ขอบคุณทีมไลฟ์ร้อยล้านมากนะครับก็ขอบคุณวันนี้ผู้จัดเสียแผงเนาะที่ ยังเรียกใช้ทีมไลฟ์ร้อยล้านมา ดูแลกันเหมือนเดิมนะครับ แอดเดินทางกลับการเลยไหมครับปลอดภัยนะคะ น่าจะกลับเลยครับแต่ว่า มีทีมงานหลายคนเปลี่ยนกันขับรถอยู่นะครับ
รอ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 
คุณอาจจะแวะไปหาน้องนะคะแต่อาจจะซื้อ stream live ด้วยแน่นอนขอบคุณมากนะครับละครดีมากแต่ติดเรื่องไมค์นิดนึงใช่ใช่ใช่ไมค์ไม่พอคือไมค์เราใช้เครื่องเสียงของวงนะครับไม่ได้มีไมค์ ISOMAX ที่เป็นไมค์ที่ใช้สำหรับ ละครโดยตรงนะครับไปก็ถามในเกมก็ได้ตองไม่เห็นสองคนประมาณนี้
เขาแกล้ง FC ครับ
อ๋อเขาแกล้ง FC ไม่ยอมลงใช่ไหม
ใช่
ประมาณว่า แอดจะลืมปักหมุดด้วยนะคะ13ได้ครับเดี๋ยวจะ ปักหมุดไปให้นะครับสวัสดีแอดเพิ่งมาค่ะ ขอจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอส่ง น้องๆที่รถนะครับ เหมือน กำลังแกล้ง FC อยู่หรือเปล่าไม่ยอมลงใช่ไหมตอง เขาแกล้ง FC ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ยอมลงนะน้องๆผมนะฮะ นะครับนี่เดี๋ยวเราไปส่ง นะครับ วันนี้อยู่ขอนแก่นสบายมากนะครับ กระเป๋าวานมากเลย
วันนั่งกันตลอดเนี่ย เดี๋ยวมันเริ่มโตหน่อยแล้ว
ตอนนี้เครื่องเสียงก็ค่อยๆทยอยอุปกรณ์ออกไปแล้วนะฮะยกเว้นทีมไลฟ์นะฮะ <laughs> ยังไปไหนไม่ได้ยังเฝ้าหน้าจออยู่นะฮะ มี FC ก็มารอส่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าได้ไปจะไปทักแอดแน่นอนค่ะอยากรู้จักตัวจริงแอดค่ะได้ครับนะฮะ ก็มาทักทายกันได้ไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากก็ได้นะครับก็มารู้จักกันแล้วก็
ลืมจ้ะลืมจ้ะ
แล้วจะแบบว่า
ลืมกันแล้วเหรอจ๊ะ
นะฮะ ผิดหวัง
เจอกันจริงเจอกันครับเจอกันนะ
ตัวจริงแอดอาจจะไม่หล่อนะครับแต่
นะครับพี่
อยากบอกไว้เลยว่าให้ไปดู เงินในบัญชีนะครับ
ปล่อยมันมาเด้อ
พอไปดูเงินในบัญชีเสร็จก็จะได้รู้เลยว่า ตัวจริงนั้นทั้งไม่หล่อแล้วก็ไม่มีเงินนะฮะ
ก็อ้อมจังไงอ้อมจัง
ขำมาก
แล้วนี่มันไม่เป็นอ้อมจัง
13อย่าลืมดึงเข้ากลุ่มวันที่13เลยครับได้ครับ
คร
คุณเจมัจีบอกว่าคุณเจมจีบอกว่าจะไปนอนแล้วไงฮะบอกพรุ่งนี้ทำงานป่านนี้ยังไม่ไปอีกฮะ
บสบายดีเด้อพ่อกัน
แอดกลับบ้านเลยไหมครับเดินทางปลอดภัยครับผมน่าจะกลับเลยครับพรุ่งนี้จะได้มีเวลาเนาะในวันแม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
100 ล้านสมชื่อแน่เลยเงินในบัญชี
เออ
เอา
ดูดิ
ก่อนนอนนะคะแอดได้ครับผม
ข้างหลังไม่เห็นหรอก
เดินทางปลอดภัยนะคะแอดขอบคุณมากครับแล้วก็น้องๆเช่นกันนะครับแล้วก็คนที่อยู่หน้า